บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถียังวิหารติเชตวะเนอนาถปินค ทิกัสสะอาราเมตัตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจโสสมภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติจาอาเสวิตายาภาวิตายาภาหุลิกตายาเนกตายาวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสารมัทธายะเอกาทัสสาทิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุนตินะปาปะกังสุปีนังปัสสติมนุสสานังปิโยโหนติอามนุสสานังปิโยโหนติเทวตาลักขันตินาสะอักขีวาวิสังวาสัทถังวากามติตุวะถังจิตตังสมาธิยติมุขวโนวิปัสสีทติอสมุละโหกาลังกโลติอุตลิงอปติ วินันโตพามโลกุปะกูปะโคโหนติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภุรีกตายะอัญญนิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสรมัทธายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอัติอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากะเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสตหากาเลหิโอโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตสัพเพปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตสัพเพภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตสัพเพปุคลาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตสัพเพอัตตภาวะปริยปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนาเวลาตุติอิเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิสัตตหากาเลหิอโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยเวลาอภยาชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตสัพเพปุริสาเวลาอภยาชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตสัพเพอริยาเวลาอภยาชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตสัพเพอริยาเวลาอภยาชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตสัพเพเทวาเวลาอภยาชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตสัพเพมนุสสาเวลาอภยาชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตสัพเพวินิปายาเวลาอภยาชานิคาสุขีอัตนาเวลาโตติ อิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายทิสายสตตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพปชีมายทิสายะสตตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพสัพเพอุตรายะทิสายะสตตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพทักขินายะทิสายะสตตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสตตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพปชีมายะทิอนุทิสายะสตตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสตตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสตตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพเห็นที่มายะทิสายะสตตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพอุปริมายะทิสายะปิสตตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพปชีมายะทิสายะปานาเวลาอภยาชานิคาสุขียตนาเวลาโตสัพเพ อุตรายะทิสายะปานาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังไปหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังไปหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะปานาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังไปหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะปานาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังไปหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะปานาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังไปหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะปานาเวลาอภยาอภยาชานิคาสุขียตานังไปหารันตุสัพเพเห็นทิมายามายาทิสายะปานาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังไปหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะปานาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะภูตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายะภูตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวตานังเวลาโตสัพเพอุตรายาทิสายะภูตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายาทิสายะภูตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายาทิอนุทิสายะภูตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะภูตาเวลา สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะภูตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเปหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายะภูตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพเห็นทิมายาทิสายะภูตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุปริมายาทิสายะภูตาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโต สัพเพปุรัตถิมายาทิสายปุคลาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายาทิสายะปุคลาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายาทิสายะปุคลาเวลาอภยาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายปุคลาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะปุคลาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายานุทิสายปุคลาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายปุคลาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพเห็นที่มายาทิสายปุคลาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุปริมายาทิสายะปุคลาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายะตัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายาทิสายะตัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพเห็นที่มายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพพะปุรัตถิมายาทิสายะอิทิโยเวลาอภยาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพพะอุปชิมายาทิสายะอิทิโยเวลาอภยาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพพะอุตรายาทิสายะอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพพะทักขินายาทิสายะอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพพะปุรัตถิมายานุทิสายะอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพพะปชิมายานุทิสายะอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพพะอุตรายานุทิสายะอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพพะทักขินายานุทิสายะอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพพะเห็นที่มายาทิสายะอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพพะอุปริมายาทิสายะอิทิโยเวลาอภยาอภยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโต สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจเชมายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายะทิสายะอุปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวหารันโต สัพเพเห็นที่มายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุปารามอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายะทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายะทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพเห็นที่มายะทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุปริมายะทิสายะอาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวหารันโต สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเปหารันโตสัพเพบุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพเห็นที่มายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวหารันโตสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพเห็นที่มายะทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุปุรัตถิมายะทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังเวลาโตสัพเพอุตรายะทิสายะ มนุสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังวิลาหันโตสัพเพทักขินายาทิสายามนุสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังวิลาหันโต สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายามนุสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายามนุสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายามนุสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายามนุสาเวลาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพเห็นที่มายาทิสายามนุสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพทักอุปริมายาทิสายามนุสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเปหารันโตสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหารันโตสัพเพอุตรายาทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพทักขินายาทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพปัจฉิมายา วิ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหารันโตสัพเพเห็นที่มายาทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวลาโตสัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังเวหารันตุติอิเมหิทัสหกาลิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานังปีละนางวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอุอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอาสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวา อวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหากาลิหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายะติติเจโตสัพพะพยาปปาทะปาริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาภามะวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิ โสกาโหตุสัพเพปินานิโนเอตาวตาจะอัมหิเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภ สัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลักสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาบทที่ยี่สิบสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนัจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังภานิธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนัจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนัจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนัจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนันจะยัน จะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ